คนเราเกิดมาเนี่ย ความตรัสรู้ของพระเจ้าเนี่ยค้นพบว่า ไม่มีอะไรเลย ที่ จะ เป็นประโยชน์สูงสุด เท่ากับมาเรียนรู้ในทิศทางสายทาง ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเอามาประกาศเนี่ย เรียกว่าโลกุตตรธรรม ไม่มีอะไรดีกว่านี้ เพราะถ้าฝึกเรียนรู้ปฏิบัติจนกระทั่งตนเองจบอรหันต์ เป็นโพธิสัตว์แล้ว มันไม่มีอะไรดีเท่าเลย แต่ในศาสนา ที่ไม่มีโลกุตตรธรรม ซึ่งมี เยอะ ไม่รู้กี่ศาสนา นะมากมายศาสนาหรือว่าเป็นแค่ลัทธิปลีกๆย่อยๆเป็นร้อยๆพันๆเยอะ ใน ในในโลกมนุษย์ในมนุษย์ต่างๆ แต่ศาสนาพุทธ มีศาสนาเดียว พระพุทธเจ้าสูงสุด แล้วผู้ที่จะ รู้อย่างพระพุทธเจ้าก็ศึกษาตาม ชาติแล้วชาติเล่าชาติแล้วชาติเล่าเป็นพระโพธิสัตว์ ที่มีความรู้โลกุตตรธรรม ตามแบบพระพุทธเจ้า ไม่เหมือนใครๆอ่ะ ไม่เหมือนโลโลกียะเป็นศาสนาโลกียะที่มีตั้งเป็นร้อยๆพันๆไม่เหมือนมีศาสนาเดียวเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธ จึงไม่ขัดแย้งกัน จะรู้เลยว่าอะไรต่ำอะไรสูง เพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์จะรู้กัน โอ้พระโพธิสัตว์องค์นี้ สูงกว่าองค์นี้ เพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์จริง ต้องวงเล็บเลยนะว่าโพธิสัตว์จริง จะชัดเจนว่าโอ้พระโพธิสัตว์องค์นี้พระโพธิสัตว์องค์เจริญถ้าเกิดมา ได้รับทราบทราบถึงคุณธรรมของท่าน ก็จะรู้ว่าโอ้นี่ท่านเหนือเรา หรืออ๋อนี่ท่านเป็นผู้น้อง เป็นผู้ที่มีภูมิธรรมน้อยกว่า ก็จะรู้อย่างแท้จริงเลย นะ เพราะงั้นจึงไม่มีการแย่งชิง ไม่มีการอวดดีแข่งกันนอกจากกิเลส ของผู้ที่ไม่มีภูมิธรรมโลกุตตรธรรมจริง จึงจะ เบ่งทำเป็นฉันเหนือกว่าฉันสูงกว่าอะไร เพราะมันไม่มีปัญญาแท้ มันไม่รู้จริงๆมันก็เป็นธรรมชาติ มันก็อวดดีแข่งดีแข่งเด่นอะไรเป็นธรรมดา นะ ซึ่งพูดรู้แล้วก็ ก็เข้าใจไม่ได้ติดใจไม่ได้ถือสาอะไร อย่างหลวงปู่เนี่ย ถูกผู้ที่ไม่รู้ เข้ามาเล่นงานเอาอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนี้มาให้ตามตามที่มีประวัติ หลวงปู่ไม่เคยไปโกรธไปเคืองอะไรเขานะ มันเหมือนกับเห็นเด็กๆไม่รู้สีภาษาอะไร ไม่ชอบใจเขาไม่ถูกใจเขาไม่ไม่ได้ดังใจเขาเขานึกว่าอย่างนี้ควรจะเป็นอย่างนี้พอเราทำก็ไม่รู้ใจเขาก็ มาว่าเราดีไม่ดีก็มาตบมาตีเราเอามันก็เป็นธรรมดา เราก็ได้แต่เออจะไปบังคับให้เขา ไม่รู้แล้วมันบังคับให้เขารู้ มันบังคับได้ยังไง มันก็ต้องยอมรับไปงั้นเองนะ เพราะงั้นสัจธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย เมื่อมันเป็นหนึ่งเดียวมันก็มีแต่มาหลอมรวมกัน กลายเป็นญาติธรรม เป็นญาติพี่น้องกัน คนละสายเลือดเกิดมาคนละสายเลือดดีไม่ดีคนละเชื้อชาติด้วยซ้ำ นะ คนละเชื้อชาติ นะ คนละสายเลือด แต่มาเป็นญาติธรรมเนี่ยพวกเราจะเข้าใจความเป็นญาติธรรม เนี่ยเป็นพี่เป็นน้องกันเลี้ยงดูกันพึ่งพาพึ่งเกิดพึ่งแก่พึ่งพึ่งแก่พึ่งเจ็บพึ่งตายกันได้จริงๆ ที่หลวงปู่พูดได้อย่างนี้เพราะว่าอโศกเรามีมาตั้งห้าสิบกว่าปีแล้วจะเห็นได้ว่าเพิ่งเกิดเพิ่งแก่เพิ่งเจ็บเพิ่งตายกันได้จริงๆไม่เหมือนข้างนอกเขาโอ้ใจดำอำมหิต นะแต่พวกเราเนี่ย เกื้อกูลกันจริงๆนะ เพราะงั้นยิ่งเกิดความอบอุ่น ที่หลวงปู่ได้สรุปรวมไปแล้วว่าโอ้ธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ยเมื่อปฏิบัติแล้วมันจะเกิดเกิดผลอิสระ สบายสงบอบอุ่น อิ่มเอมเกษมใสใจเกื้อกูลเพิ่มพูนการเสียสละเนี่ย คิดว่ามันเป็นคุณธรรม ที่ผู้ปฏิบัติธรรมแล้วจะมี นะมี ความอิสระที่เกิดในจิต มีความสบาย มีความสงบมีความอบอุ่นมีความอิ่มเอมเกษมใส และมีใจเกื้อกูลที่แท้จริง และก็เพิ่มพูนการเสียสละ คุณสมบัติที่เป็นธรรมะหรือเรียกเต็มๆว่าคุณธรรม คุณสมบัติที่เป็นธรรมะ ที่เป็นคุณธรรมที่หลวงปู่ พูดไปและใช้พยัญชนะใช้คำความ สื่อเป็นภาษาให้ฟัง อิสระ สบายสงบอบอุ่นอิ่มเอมเกษมใสใจเกื้อกูลเพิ่มพูนการเสียสละนั้น ผู้ที่มีในตัวเองขึ้นมา จะรู้ได้โดยตนมากหรือน้อยก็แล้วแต่ ซึ่งมันเป็นคุณสมบัติที่เป็นธรรมเป็นคุณธรรม ที่ยิ่งใหญ่ในความเป็นมนุษยชาติ เนี่ยอย่างพวกเรามีกันเนี่ย เป็นรูปธรรมถ้าผู้มีปัญญาจริงจะเห็นเลย จะรับทราบทราบได้ผู้ไม่มีปัญญาก็แน่นอนแหละ เขาก็ไม่รู้แต่ถึงจะไม่มีปัญญาเท่าไหร่ มันก็ไม่ใช่ว่าคนจะโง่เง่า มาสัมผัสจริงๆก็จะรู้ได้เลย สัมผัสวันเดียวไม่รู้ก็อยู่ไปอยู่เป็นอาทิตย์อยู่เป็นเดือนอะไรนี่จะเห็นจริงเลย